การลงพื้นที่วันนี้นี่คือทำไมถึงเลือกมาสมุทรปราการวันนี้ครับพี่ทิม
แล้วก็สมุทรปราการก็เป็นเขตยุทธศาสตร์นะครับคราวที่แล้วก็มาเป็นที่2 25% ของคนสมุทรปราการเลือกพรรคอดีตอนาคตใหม่นะครับแล้วก็การทำงานในเรื่องของท้องถิ่นก็ทำมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีสสวุฒินันท์ที่คอย ยืนหนึ่งทำหน้าที่แทนพี่น้องสมุทรปราการช่วงน้ำท่วมแล้วก็ช่วงหมิงตี้ที่โรงงานระเบิดก็คงจำได้ช่วงโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเขตยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลก็อยากจะเรียนว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลทุกพื้นที่เนี่ยกลายเป็นกรุงเทพ plus Bangkok plus มาแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นยุทธศาสตร์ทั้งนั้นก็ต้องการที่จะขยายความสำเร็จของเราในกรุงเทพมหานครแล้วก็มาย้ำความสำคัญ กับว่าที่ผู้สมัครทั้งกับผู้สมัครทั้ง8เขตด้วยครับ
มองว่าสมุทรปราการมีแตกต่างจากพื้นที่อื่นยังไงบ้างครับ
หลายเรื่องครับจุดแข็งของสมุทรปราการเนี่ยคือเป็นเรื่องคนของเขานะครับคนสมุทรปราการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดเราดูข้อมูลจากในสภาก็จะเป็นอันดับต้นๆแต่ปัญหาก็จะเป็นเรื่องคมนาคมนะครับเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องการได้รับการแก้ไขแล้วก็ต้องเป็นการแก้ไขที่ต่างจากที่อื่นเพราะว่าต้องการแก้ไขแบบไร้รอยต่อแต่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเรื่องคมนาคมเนี่ยบางทีเวลาหาเสียงเนี่ยต้องเอาเขต1กับเขต2มาอยู่ด้วยกันอย่างที่เห็นอยู่เพราะปัญหาเขต1สมมติแก้ได้แต่2มีรอยต่ออาจจะเป็นรอยต่อระหว่างพรรคทำให้บริหารกันไม่ได้ก็อยากที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับว่าเหตุผลที่จะต้องเลือกพรรคก้าวไกลสมุทรปราการทั้ง8เขตยกจังหวัดเนี่ยก็เพราะว่าการทำงานจะได้ไร้รอยต่อเวลาเข้าไปยกมือกฎหมายพูดให้เป็นรูปธรรมเลยกฎหมาย PRTR ที่บอกว่าสารเคมีอยู่ที่ไหนต้องแจ้งรัฐบาลจะได้ไม่เกิดเหตุระเบิดตอนหมิงตี้อย่างเงี้ยถ้าจะให้กฎหมายผ่านเนี่ยต้องใช้8เสียงของทั้งสมุทรปราการไม่ได้ว่าส่งคุณพี่วุฒินันท์ไปแล้วเดี๋ยวจะเอาคุณพึ่งเข้าเอาคุณฟ้าเข้าได้แค่3มือกฎหมายมันก็ไม่ผ่านกฎหมายไม่ผ่านปัญหาคนที่จะต้องมาลำบากก็คือประชาชนเหมือนเดิมเป็นต้นครับ
กังวลไหมครับมันมีเรื่องของพื้นที่มีบ้านใหญ่อยู่ในพื้นที่
คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้คะแนนเยอะมากมายมหาศาล 25 กว่าเปอร์เซ็นต์ 1 ใน 4 ของสมุทรปราการเลือกเราได้สสเขตมา1คนซึ่งตอนนั้นเนี่ยความเข้มแข็งของระบบอุปถัมภ์ก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าประชาชนเขาต้องการการเมืองแบบใหม่ๆที่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีอานัตใครเราก็ต้องการให้สสหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะสู้เพื่อการกระจายอำนาจได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายพื้นที่ที่ไปโดยเฉพาะพื้นที่ไม่รู้ทำไมนะแต่พื้นที่บางนาตราดเนี่ยจากบางนาไปถึงจังหวัดตราดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นของพรรคก้าวไกลทั้งนั้นนะครับแล้วก็ถามตลอดเวลาในเรื่องของปลดล็อกท้องถิ่นและ ประชาชนในถนนบางนาตราดนี่ตรวจดูครับว่าสสแต่ละคนโหวตปลดล็อกท้องถิ่นยังไงบ้างซึ่งถ้าเป็นสสที่มาจากบ้านใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อย โหวตให้ผ่านหรือไม่มาประชุมในวันนั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยากจะปลดแอกจากบ้านใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่สมุทรปราการลองดูครับว่าอดีตสสแต่ละคนโหวตอะไรบ้างกับเรื่องของปลดล็อกท้องถิ่นเพื่อที่จะให้จังหวัดจัดการตัวเองได้ไม่ต้องรอให้คนในกรุงเทพมหานครมาบอกครับว่าจะแก้น้ำท่วมยังไงแก้รถยังไง
เห็นก้าวไกลใช้ยุทธศาสตร์ใหม่ด้วยเป็นการประชาสัมพันธ์คือปราศรัยย่อยแบบที่มีแค่แบบข้างถนนริมถนนอะไรเงี้ยครับเห็นเมื่อวานนี้
ครับมันก็ต้อง ใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์นะครับ พรรคของเราไม่มีนายทุนนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งมา4 ปีซ้อนในการบริจาคภาษีแต่กฎหมายไม่อนุญาตให้เอาใช้เงินก้อนนั้นในการหาเสียงได้นะครับก็ต้องมีการระดมทุนกันใหม่เพื่อให้เรายังมีอิสระในการทำงานทางการเมืองนะครับแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีน้อยให้ได้มากก็ไม่มีอะไรดีกว่าไปการต้อนรับประชาชนตอนเขาตื่นนอนไปทำงานแล้วก็รับเขากลับบ้านตอนที่เขากำลังกลับบ้านมันก็ต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะให้อุดมการณ์ยังได้แล้วก็ประสิทธิภาพก็ได้ด้วยก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมาณที่นี้ที่ให้การตอบรับการทำงานแบบใหม่ของพรรคก้าวไกลเป็นอย่างดีครับ
ครับมีประเด็นเรื่องพรรคเพื่อไทยครับเสนอนโยบาย
ครับ ครับ
เงินดิจิทัล10,000 บาทนะครับ
ครับ
คือก็จะให้ คน55 ล้านคนอันเนี้ยพรรคก้าวไกลมองยังไงบ้างแก้ปัญหาได้ตรงจุด
ครับ ในมุมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราตั้งใจที่จะใช้เทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและก็ปากท้องอยู่แล้วอันนั้นก็คือนโยบายที่ชื่อว่าหวยใบเสร็จ ช่วยรายย่อยช็อปรายย่อยและลุ้นเงินล้านทุกครั้งที่ฉัน ใช้แอปเป๋าตังที่มีอยู่ ซื้อของกับรายย่อยที่ภาพอยู่ข้างหลังครบ500 บาทครบ500 บาทเอาใบเสร็จไปแลกเป็นหวยเพราะฉะนั้นในเรื่องการเทคโนโลยีเนี่ยเราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเนี่ยก็เห็นด้วยแต่ก็มีสิ่งที่น่าจะต้องลงรายละเอียดกับทางคุณเศรษฐาเมื่อเป็นรัฐบาลก็คงจะมีอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันครับอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเราขึ้นระบบบล็อกเชนเนี่ยไอ้ transaction เขาเรียกว่าเวลาในการ transaction เนี่ยมันนานมากประมาณ30 วินะครับถ้าจะเป็นกระเป๋าตังค์เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวิเพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปใช้จริงเนี่ยมันก็จะความเร็วความช้าของการใช้จริงมันต่างกันอันที่2ก็ยังมีข้อกังวลในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย คงต้องไปแก้กฎหมายเรื่องพรบสินทรัพย์ดิจิตอลว่าอะไรที่ทำได้ก็กลัวว่ามันจะใช้งานไม่ได้มันจะนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ใน100 วันแรกแน่นอนก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีสิ่งไหนที่ประชาชนคุ้นชินอยู่แล้วอย่างเช่นพวกแอปเป๋าตังพวกนี้เราทำให้มันดีขึ้นแทนที่จะมันจะเป็นพวกคนละครึ่งอะไรที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยเรามาสนับสนุนพ่อค้าแม่ขาย SME ทำเรื่องหวยใบเสร็จก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วก็ทำให้ได้ข้อมูลของคนที่ใช้สอยของพ่อค้าแม่ขายเข้ามาในระบบอีกหน่อยเนี่ยจะสร้างงานด้วยการปล่อยกู้ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาขายได้วันละอะไรเท่าไหร่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปเก็บภาษีอันนี้ต้องพูดให้ชัดไม่ได้จะเก็บภาษีเพิ่มแต่ต้องการที่จะเอาตรงนั้นเนี่ยมาใช้เพื่อที่จะทำให้เกิดการปล่อยกู้ไม่ต้องไปที่ธนาคารอีกต่อไปก็เป็นวิธีการใหม่ๆที่ใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาเหมือนกันแต่ก็ยังกังวลในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดที่คงต้องมานั่งคุยกันเมื่อเราเข้าทำเนียบรัฐบาล
แล้วนโยบายเนี้ยคือมีคนมองว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการแจกเงินอะไรเงี้ยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับคุณทิมมองว่าไงบ้าง
คือผมคิดว่าตัวเม็ดเงินเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะครับผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะมีเงินพอที่จะดูแลคนในทั้งประเทศได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือการที่ไม่ใช่แค่กู้มาอย่างเดียวหรือว่าไม่ได้รอให้เศรษฐกิจโตขึ้นไปอย่างเดียวคือหวังน้ำบ่อหน้าเมื่อเศรษฐกิจโตแล้วก็จะมีงบแต่สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางภาษีนะครับอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเวลาเราเสนอนโยบายบางอันก็เป็น400,000 ล้านเหมือนกันเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่เราบอกก็คือว่ามีเงินจ่ายทำได้จริงมาทำยังไงบ้างนั่นก็คือการลดภาษีให้กับพี่น้อง SME จาก 20% เท่ากันอยู่เนี่ยให้กลายเป็น 15% 15% นี่ให้เป็น 10% ให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไม่ต้องมีภาระทางภาษีมากแต่ในขณะเดียวกันทุนใหญ่ที่ตอนนี้อยู่ 20% อาจจะเป็นที่ต้องขึ้นเป็น 23% คราวนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยมันก็จะมีเงินมาจากการเก็บภาษีที่ดินปกติเก็บภาษีที่ดินไม่เคยเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยเพราะมันแยกแปลงแล้วก็เสนอภาษีที่ดินรวมแปลง เพื่อที่จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะซอยยังไงไม่ว่าคุณจะปลูกกล้วยยังไงปลูกมะละกอยังไงเนี่ยยังไงมันก็ต้องกลับมารวมเสียภาษีคราวนี้เนี่ยเรามีทั้งเรื่องของการเสียภาษีมีการประหยัดงบกลางมีการรีดงบกองทัพมีการเอากำไรจากรัฐวิสาหกิจต่างๆมาเป็นงบประมาณในการใช้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องของจำนวนของเงินแต่ว่าการที่คุณบอกว่าถ้ามันมีเงินเพราะเศรษฐกิจจะโตในอนาคตมันเป็นการหวังน้ำหมอหน้าแต่ของเราเนี่ยคือเอาณปัจจุบันมาเป็นตัวตั้งไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะมายังไงไม่ว่าจะโควิดมารอบที่2ไม่ยังไงไม่ว่าสงครามจะเกิดทั่วโลกยังไงไม่ว่าเงินเฟ้อยังไงเราก็ มีความสามารถในการที่จะจัดงบประมาณที่เยอะขนาดนั้นรีดงบกองทัพที่มันมีอยู่เก็บภาษีที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มาทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหวยใบเสร็จเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณเพิ่มไม่ต้องแก้กฎหมายเพิ่มสามารถใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วก็ต่อยอดที่พี่น้องประชาชนคุ้นชินได้เลยไม่ต้องเริ่ม ก็แล้วก็ไม่ต้องแก้กฎหมาย ผมก็เลยคิดว่าโอเคก็เห็นด้วยในภาพรวมว่าเทคโนโลยีสำคัญแต่ว่าในขณะเดียวกันปีศาจอยู่ในรายละเอียดก็คงต้อง นั่งลงด้วยกันแล้วก็หารือว่าจะทำยังไงให้เกิดขึ้นแล้วก็วิธีไหนที่เหมาะสมที่สุดแต่ในที่สุดแล้วก็คงเป็นพี่น้องประชาชนที่ฟังดูว่าความเดือดร้อนเนี่ยมันวันนี้วันพรุ่งนี้ถ้าจะมานั่งแก้กฎหมายมานั่งทำเทคโนโลยีใหม่เนี่ยก็กลัวว่าจะไม่ทันการก็เอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งแล้วก็คงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันครับ
มีอันเรื่องอาจารย์ปิยบุตรเมื่อวานนี้มีโพสต์เดือดออกมา
ครับ
เพื่อไทยว่าไม่เชื่อว่าจะสามารถแก้รัฐประหารได้นี้
ครับ
ที่มองว่ายังไงบ้าง
คือต้องเรียนให้ฟังตรงนี้ตรงที่ว่าผมคิดว่าเป้าหมายของเพื่อไทยกับก้าวไกลเหมือนกันก็คงต้องเป็นการหยุดรัฐประหาร ถ้าใครรู้จักอาจารย์ปิยบุตรดีเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเรื่องเกี่ยวกับหลักการเรื่องเกี่ยวกับระบบมากกว่าเรื่องการบุกส่วนตัวอยู่แล้วถ้าดูให้ดีคิดถึงตอนที่คุณทักษิณแถลงว่าจะกลับบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้จักก็เป็นคุณปิยบุตรที่บอกว่าโอเคกลับได้แล้วก็ให้กฎหมายอย่ามารังแกกันไม่ต้องนิรโทษกรรมด้วยซ้ำหรือตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งทำงานก็เป็นอาจารย์ปิยบุตรด้วยซ้ำที่ให้กำลังใจคุณอุ๊งอิ๊งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องแยกออกให้ชัดเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่มันเป็นเรื่องของระบบที่ต่างคนต่างนำเสนอเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเดียวกันว่าทำยังไงที่จะต้องหยุดรัฐประหารได้มันเป็นเพราะว่าในรัฐธรรมนูญปี57ตอนที่ยึดอำนาจนี้ไม่มีคำว่าห้ามนิรโทษกรรมตัวเองห้ามศาลรับรองอำนาจในการทำรัฐประหารห้ามพี่น้องข้าราชการสนับสนุนต่างหากอาจารย์ปิยบุตรก็พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนแกเป็นนิติราษฎร์แล้วก็มาพูดอีกทีตอนที่แกเป็นอนาคตใหม่แล้วก็มาพูดอีกทีในฐานะที่แกเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลก็อยากจะให้เห็นความสม่ำเสมอแล้วก็ความตั้งใจจริงของอาจารย์ปิยบุตรในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบเหมือนอย่างที่ทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลต้องการ
คำพูดนี้ค่อนข้างแรงเลยจะเป็นปัญหากับพรรคเพื่อไทยในอนาคตไหมครับเวล
ก็ในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าเราเอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็มองภาพใหญ่มากกว่าภาพเล็กแล้วก็พยายามที่จะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาในการทำงานภาพใหญ่ ในการที่จะทำสิ่งที่เราควรที่จะต้องทำคือเราจะทำให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยการทำประชามติยังไง เราจะลดอำนาจของกองทัพลงได้อย่างไรเราจะลด เสนาพาณิชย์หรือว่าธุรกิจของกองทัพลงได้ยังไงถ้าทหารอยู่ใต้พลเรือนแล้วก็รัฐธรรมนูญเข้มแข็งผมก็คิดว่าเราสามารถที่จะหยุดรัฐประหารได้เหมือนอย่างที่เกาหลีใต้เคยทำได้เหมือนอย่างที่ชิลีเคยทำได้กับปิโนเช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลนำเสนอเนี่ยมันไม่ใช่มาจากดาวอังคารหรือว่าเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยเราศึกษามาแล้วว่าประเทศอื่นเขาหยุดยังไงแล้วเขาเจริญได้ยังไงในเมื่อเขาโดนต้มยำกุ้งพร้อมเราโดยเศรษฐกิจพร้อมเราแต่เขากลายเป็นเกาหลีใต้ที่มีทั้งซอฟต์พาวเวอร์และมีทั้งฮาร์ดพาวเวอร์ เขาทำได้ยังไงตอนนั้นก็คือเพราะว่าเขาสามารถที่จะหยุดวงจรรัฐประหารได้เขาอยู่ได้ยังไงก็คืออย่างที่ผมพูดมาก็คือลดบทบาทยังไงทำยังไงให้อยู่ใต้พลเรือนรัฐธรรมนูญแบบไหนที่เหมาะสมก็หวังว่าใครก็ตามที่สนับสนุนพวกเราพรรคก้าวไกลว่าอยากจะทำประชามติให้มีรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสรแล้วก็เห็นด้วยว่าใครที่จะมาสมัครเป็นสสรก็คงคิดในเรื่องนี้ว่าทำยังไงให้มาตรา 279 ในรัฐธรรมนูญ 60 ออกไป 279 ก็คือเขียนว่าห้ามนิรโทษกรรมตัวเองห้ามนิรโทษกรรมตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เราพยายามจะแก้ในสภาแล้วทำไม่ได้ก็ถ้าเกิดเขียนเอาตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าราคาที่ต้องจ่ายของทหารที่จะมาหยุดวงจรประชาธิปไตยสูงขึ้นจนไม่มีใครกล้าทำ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลหากได้จับมือกันตั้งรัฐบาลจะสามารถหยุดรัฐประหารได้แน่นอน
แน่นอนผมคิดว่าถ้าเจตจำนงเราเยอะพอนะครับแล้วก็เรามาลงในรายละเอียดกันโดยที่พูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่าพรรคก้าวไกลเสนอแบบนี้ทำยังไงในการที่จะหยุดวงจรนี้ได้นะครับถ้าเสียงข้างมากในสภาทำได้มันก็เกิดขึ้นได้
ตอน
ถ้าจะทำประชามตินะครับกฎหมายก็เพิ่งแก้ไปว่าใช้แค่อำนาจครม.ก็สามารถทำประชามติเหมือนอย่างที่เขาทำประชามติตอนรัฐธรรมนูญ60ได้ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครกล้าขัดเพราะว่าใครที่บอกว่าอ้างประชามติอ้างประชามติพอถึงเวลาแก้รัฐธรรมนูญที่มันได้ตัวเองได้ประโยชน์เห็นยกมือตลอดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเป็นข้ออ้าง
ตอนนี้นโยบายพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลมันคล้ายกันมากเลยอย่างรัฐประหารก็มี112ก็มีมันจะเป็นการตัดคะแนนเสียงกันเอง
ผมว่าไม่ได้ตัดคะแนนกันนะครับเพราะว่าการที่เป็นรัฐบาลผสมแต่ละคนก็มีนโยบายต่างเฉดต่างสีอาจจะไปในทิศทางเดียวกันแต่ผมคิดว่าถ้าเราลงรายละเอียดมันก็ต่างกันเยอะพอสมควรในเรื่องของ ความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาเรื่องของโครงสร้างยกตัวอย่างวันนี้เรามาอยู่ที่สมุทรปราการ 1.3 ล้านคนเป็นพี่น้องแรงงานหลายแสนคนคุณวันวิภาไม้สนอดีตบัญชีรายชื่อเบอร์ 3ก็เคยทำงานอยู่ที่นี่เป็น10 ปี แรงงานเราเห็นด้วยตรงกันว่าต้องขึ้นแต่เราเห็นว่า 450 ในปีที่จะถึงนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยผมต้องออกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้ติดตามแล้วก็ไม่ได้มาจากปากเพื่อไทยต้องไปถามท่านเองแต่เท่าที่ผมเข้าใจนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาททางการเมืองก็คือ600 บาทนะครับในปีสุดท้ายปีที่4เพราะฉะนั้น450 กับ600 บาทเนี่ยมันก็มีความต่างกันเหมือนกันถึงแม้ว่าเป้าหมายจะเป็นในทางเดียวกันเราก็เห็นว่า450 บาทเนี่ยขึ้นต้องขึ้นบ่อยๆขึ้นน้อยๆขึ้นบ่อยๆตามเงินเฟ้อแรงงานก็จะได้ประโยชน์นายจ้างก็จะได้ประโยชน์เนาะแล้วเราก็บอกว่าถ้าขึ้น450เนี่ยต้องเอาค่าแรงที่ผลกระทบกับเจ้าของกิจการเนี่ยหักภาษีได้2เท่า2ปีคิดแบบเป็นระบบนะครับของทางเพื่อไทยทางพรรคเพื่อไทยก็คิดแบบนี้กระจายอำนาจเราก็คิดเหมือนกันผมคิดว่าผ่านโควิดมาเนี่ยแล้วคุณบอกว่าให้เศรษฐกิจอยู่ในกรุงเทพครึ่งหนึ่งแล้วโดนล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเศรษฐกิจที่เหลืออยู่ขาเดียวเนี่ยทุกคนก็คงเห็นด้วยเหมือนกันของเราก็สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งผู้ว่านะครับผ่านการทำประชามติถามประชาชนก่อนของพรรคเพื่อไทยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็เท่าที่ได้คุยกับคุณจตุรนต์ฉายแสงครั้งหนึ่งที่ฉะเชิงเทราท่านก็บอกว่าจังหวัดไหนพร้อมก็ทำก่อนนะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะคิดว่าการเลือกการปัญหาของประเทศไทยตอนนี้ต้องบิ๊กแบงเนาะถ้าทำทีละนิดทีละนิดเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ไปถึงฝั่งฝันเช่นถ้าเริ่มทำที่กรุงเทพกับพัทยาก็จะจบที่กรุงเทพพัทยาแล้วก็ไม่มีการเลือกตั้งจังหวัดไหนใหม่เลยถ้าเกิดเราไม่เอาให้มันไปเนี่ยพอได้5จังหวัดที่มาเลือกตั้งเข้ามาใหม่แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องรองบกรุงเทพมหานครต้องรอเรื่องการจัดเก็บภาษีที่ต้องเข้ากรุงเทพมาก่อนแล้วให้กรุงเทพคิดงบประมาณลงไปใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์มาอย่างที่สมุทรปราการนี่เป๊ะๆน้ำท่วมเยอะที่สุดไม่มีเครื่องเตือนน้ำท่วมผมเช็คจากกระทรวงมหาดไทยแล้วเป็นต้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เกาไม่ถูกที่คันวนไปเรื่อยๆแล้วมันก็เบื่อ <laughs> ครับผมประชาชนก็จะเบื่อประชาชนก็จะเหนื่อย
จนกว่าจะถึงการเลือกตั้งเชื่อว่าเราจะสะท้อนนโยบายต่างๆให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็เลือกเรา
ครับ ก็ต้องทำต่อเนื่องในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายที่ตอบโจทย์แล้วก็ฟังเขานะครับสาเหตุที่เรามีนโยบาย300นโยบายเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อให้หัวหน้าปราศรัยให้ไม่ซ้ำกันในแต่ละพื้นที่นะแต่เพื่อที่จะให้ว่าที่ผู้สมัครอย่างทั้งคุณพึ่งทั้งคุณฟ้าทั้งคุณอบข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะลงพื้นที่แล้วก็บอกว่าของเขต1มีปัญหายังไงเขต2มีปัญหายังไงเขต7มีปัญหายังไงแล้วก็อธิบายไปว่าปัญหาแต่ละอันเป็นยังไงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ตอนนี้อาทิตย์นี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือสร้างภาพจำให้ได้ว่าสสเขตที่ท่านรักเนี่ยเบอร์อะไร เพราะว่าบัตรโหลเนาะบัตรโหลมันไม่มีชื่ออยู่ถึงแม้ว่าจะจำชื่อทั้ง3คนข้างหลังผมนี่ได้แต่ถ้าเกิดเข้าคูหาแล้วจำเบอร์ไม่ได้นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ แล้วมันก็เป็นเรื่องของเขตข้ามเขตอีกบางพื้นที่อำเภอเมืองแบ่งเป็น2ข้างเขาก็เข้าใจว่าแค่อำเภอเมืองจำแค่เบอร์3ก็พอหรือเบอร์2ก็พอแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเรื่องผิดเนี่ยผมกังวลมากว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นที่ผมกังวลอยู่ตอนนี้นะไม่ได้กังวลเรื่องการทำงานของผู้สมัครไม่ได้กังวลเรื่องกระแสไม่มีอะไรเนี่ยผมกังวลว่าคนสับสนพ่อแก่แม่เฒ่าสับสนว่าไปถึงแล้วเขาจะได้ลงถูกเบอร์ของเขาหรือเปล่าแล้วยังไม่รวมเบอร์ของพรรคก้าวไกลอีกต่างหากหนึ่งซึ่งก็ไม่เคยใช้พื้นที่สื่อในการพูดถึงเบอร์ของพรรคก้าวไกลอยู่แล้วจำแค่พรรคก้าวไกลจำแค่สามเหลี่ยมกับหัวอย่างนี้ก็พอแค่จำแค่ว่า เช็คให้ได้เช็คให้มั่นใจครับว่าอันนี้เนี่ย ตัวแทนของท่านของพรรคก้าวไกลเขาชื่ออะไรกันแน่ อันที่สองพอรู้ชื่อเขาแล้วเนี่ยไปดูว่าเขาเบอร์อะไรกันแน่ อันที่สามจำชื่อพรรคก้าวไกล
จะไม่มีทำท่า
และจะไม่กลัวไม่สับสน ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วฉันจะกาถูกกาผิดหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่มี ดูว่าพรรคก้าวไกลเขตของท่าน ตัวแทนเขาชื่ออะไรนะครับ พอรู้ชื่อเขาแล้วไปดูว่าเขาได้เบอร์อะไร นะครับ เบอร์เขตก็กาเบอร์นั้นครับ เบอร์ที่เป็นเลือกพรรคก็เลือกพรรคก้าวไกลแค่นี้ครับจะได้ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องจำเบอร์ว่าฉันเขต1สมุทรปราการฉันเขต2สมุทรปราการฉันเขต3สมุทรปราการอันนั้นไม่ต้องจำรู้ว่าอันนี้อำเภอเมืองถ้าเป็นบางปู ถ้าเป็นคลองด่านต้องเป็นอันนี้เนาะแล้วก็จะรู้เบอร์ของเขาอย่างของคุณเพิ่งได้เบอร์3นะของคุณฟ้าได้เบอร์2ของอบได้เบอร์2ครับได้เบอร์2เห็นไหมแค่นี้เนี่ยคุณก็งงแล้วผู้สื่อข่าวก็งงนะ ก็ดูหน้าจำหน้าให้ได้จำเบอร์ของเขาให้ได้ แล้วก็เข้าไปเลือกกาพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายครับ
จะมีหัวเพลงของหัวหน้าพรรคไหมครับ
อะไรนะครับ
หลายพรรคมีเพลงประจำตัวหัวหน้าพรรคว่าเชียร์เป็นนายกอะไรเงี้ย
โอ้ยพรรคนี้งบน้อยก็เอาพรรคประจำเอาเพลงประจำพรรคแล้วก็เปลี่ยนชื่อ <laughs> เป็นพี่เป็นรัชนกเป็นของพึ่งแล้วก็เป็นพิธาเป็นของคุณโอบนี่ เป็นลักษณะนั้นแต่ก็ไม่แน่ครับ เดี๋ยวลองดูแต่อาจจะเป็นฮิปฮอป
ต้องมีท่าเต้นด้วย
เต้นได้ผมก็มหรสพดิ <laughs> โอเค ขอบคุณนะครับเรียบร้อยเนาะโอเค
ขอบคุณครับ
จะได้ไปหาประชาชนขอบคุณมาก